สวัสดีครับ ก๊อฟสุพจน์นะครับ วันนี้จะมาสอนโหลดโปรแกรมตัดต่อวิดีโอนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้โหลด นะ เอาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็เข้านี่นะครับ โคมหรือใช้ Firefox หรือ Internet Explorer ของเราก็ได้ หรือใครมีตัวอื่นนะครับ เป็นเบราว์เซอร์อินเทอร์เน็ตเราก็เข้าได้นะครับ สำหรับผมชอบใช้ตัวนี้นะครับ ผมเคยเอาโปรแกรมลงไว้ในกลุ่ม Early ของเราแล้วนะครับ
จับแต่มือนักร้อง กอดที่
นี่นะครับ
ใจจะพอง มีใจพอจะ น้องยังอยู่เจอ แฟนของพวก
เห็นนะครับคอม นี่นะครับ ผมเอาตัวนี้ลงไว้ให้นะครับ ไม่ นี่ครับ วิธีโหลดนะครับ ผมจะไปอย่างไวนะครับ ตอนโหลด มันจะนานนะครับ จะเข้ามาเป็นหน้านี้นะครับ เสียงเพลงเสียงเพลงของโอเดิมนะครับ นี่ครับ มีให้โหลดอยู่สองอันนะครับ เป็น แบบสามสิบสองบิตนะครับ กับแบบ สิบสี่บิต นะครับ เครื่องใคร กี่บิตก็เอาตัวตัวนั้นนะครับ วิธีดูบิตง่ายๆนะครับ ในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ คลิกขวา นี่ครับ ที่นะครับ มันจะบอกนะครับว่าคอมเรากี่บิตตรงนี้ครับ นี่ครับ นี่ตรงนี้นะครับ มันจะบอกตรงนี้ของผมเป็นสามสิบสองบิต นะครับ แล้วก็สองบิตก็ดาวน์โหลดสามสิบสองบิตนะครับ กดดาวน์โหลดไป อ๋อ ถ้า ถ้าใครมีถ้า ปกติก็จะขึ้นเป็นแบบ อีกแบบหนึ่งนะครับเดี๋ยวนะครับ มันจะขึ้นถ้าเรากดปุ๊บมันจะขึ้นมาเป็นแบบ อ่าอ่า แล้ว ขายหน้าอีกแล้ว ช้าอยู่ อ่านี่ครับมันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ นี่นะครับมันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้ ก็กดดาวน์โหลด นะครับ นี่นะครับ กดแค่นี้นะครับดาวน์โหลด
อยู่บ้านพวงว่าจ้า ขอบอกไปก่อน
ต่อกันเลยนะครับพอเราดาวน์โหลดได้แล้วนะครับตรงนี้จากตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลดได้แล้ว มันจะเข้า แล้วแต่เครื่องนะครับเครื่องใครเอาเข้าตรงไหนก็หาดูนะครับของผมจะเข้าตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลดโปรแกรมโปรแกรมนี่ครับโปรแกรม นี่ครับ Video Studio X แปด นะครับ ส่วนตัวเดิมที่ผมใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้นะครับที่เราโหลดมาจะเป็น X แปด นะครับเป็นชื่อแบบนี้ สามสิบสอง บิตนะครับมันจะบอก แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ พอเราดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วนะครับมันก็จะมาเป็นแบบนี้นะครับนี่ ของใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับผมเป็นตัว อะไรไม่รู้นะครับ เปลี่ยนนะครับเข้าไป รออีกนิดหนึ่งนี่ครับอ่าโอเคครับ เราสั่งมาแบบนี้แล้วก็เซฟ รออีกแป๊บหนึ่งเหมือนกันนะครับ
วัน หนึ่งเดือนก็ต้องหลักพันยังนอนกอดฝันทุกวันอยู่อย่างนี้อยากเป็นธุรกิจ อดออมเก็บเงินเป็นปีปี ย้ายมาอยู่อนุสาวรีย์แค่ตัดสินใจตัดสินใจมาหาดีที่ฉันมา
อ่า นี่ครับ
ดีเจอ
เราก็รอนะครับ ใจเย็นๆนะครับเพราะว่า โปรแกรมมันโปรแกรมมัน เพิ่งมาใหม่
ที่มายิ่งใหญ่
มันไฟล์ใหญ่มากนะครับ นี่ครับมันจะขึ้นมาแบบนี้ ถ้าคนทำถูกนะครับถ้าไม่ถูกก็ ย้อนกลับไปดูใหม่ได้นะครับให้เรากดตรงนี้นะครับ next จะขึ้นแล้วก็ next ไป
เป็นหอด
ตัวนี้เปลี่ยนภาษานะครับ United States นะครับ of America นะครับ
แต่โดน
ใส่ตัวนี้หรือเอา Kingdom ก็ได้นะครับ เอาอเมริกาก็ได้นะ ตัวนี้ก็ นะครับตามนี้เลยนะครับ ตามนี้เลย ตัวนี้ก็อ่าโอเค ต่อก็ install now นะครับ
ใช่
นี่นะครับก็จะรอตรงนี้นะครับ มันก็จะมา
มี
นะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ
ใจมา
ไม่นานหรอกครับ มันจะวิ่ง นะครับเราโหลดไปเรื่อยๆนะครับ ก็ นี่ครับ เดี๋ยวนะ ตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้นะครับ เอาละครับ พอเราโหลดเสร็จแล้วนะครับ ลงที่มันโหลดค้างไว้เสร็จแล้วก็ขึ้นเป็นตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีตัวนี้แล้วก็ สองตัวนี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้มานะครับ สิ่งที่เราจะใช้ตัดต่อวิดีโอนะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ โปรแกรมมันตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ โอเคนะครับ ครับก็โอเคแล้วนะครับสำหรับวิธีโหลดแล้วก็วิธีลง โปรแกรมนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะทำ ที่ตัดต่อให้นะครับ ตอนนี้ก็คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ